ไม่เด็ด
เนี่ย
นั่นผู้นั่น
เราผู้มันกูกลางนี่
ผู้ตัวนี้วะโอ๊ยอันนั้นโครงการน้องซุ่มบ่นี่
ได้ครับ อันนี้เราผู้ดอกดูอันนั้นผู้โคกลางผู้มันวัด
โอ
นี่น้อยในนี่ผู้
้
ผู้ผู้ในในได้จริงมันชื่อผู้ดอกดูผู้ดอกดู
ทางลงครับพี่น้อง
โอ้ น้ำบาดาลจ่อว่าน้ำบาดาลเนี่ยได้แถวนี้จ่อได้หมองเดียวสี่สิบห้าเมตรนะ
ทางลงเมือง
ครับเพื่อพุ่นเลย
หกหมื่นแล้วว่า
ครับเพื่อพุ่น
น้ำเปิ้ลมันกินแซ่บๆเย็นใจใจไว้น้ำเละ
ครับ ครับ ครับไปพุ่นกับผู้จำปา
เออคุณเนาะ
ซื้อกันพอดี
ทางลงครับพี่น้อง
สิเป็นทะเลมาก่อนเดี๋ยวจะกี่
นี่
พูดแล้วทะเลเป็นอย่างเป็นเกาะนะ เป็นเกาะ รูปแบบเป็นเกาะเลยได้ดิ เป็นเกาะเลยมันอยู่ได้เกาะ เกาะช้างเกาะตังเรียงเลยละ เป็นเป็นทะเลเป็นหยังไปแล้วสอดกันตรงกลาง ทำ
ตั้งเทียนสงสัยบ่เปิดบ่ มาน้องซุ่มไปอีกสิบ่ได้ยิน
เนาะ ขึ้นสูง
ก็สุดศูนย์เรียกช่างเทียนเปลี่ยนได้ยินไหม ถ่ายวิดีโอไว้
ทางเดียวครับ
คือบ่พากบ่ปากบ่เว้า
โอ
สิม่วน
้
อืม
ค่าคะแนนที่
เออก็พากไปนำตัว
โอ้ลง
ไอ้เบิ่งแต่ภาพซื่อๆนิ่งนี่
<laughs> ลงแล้วครับลงแล้ว
ตอนนี้อยู่ภูดอกดูหน่วยในครับ
อืม
เขาเห็นว่าผู้หน่วยในของบ้านโคกกลางน้องซุ่ม
อืม
อ่างทองคำกลางครับอยู่ระหว่างกันครับอยู่พิกัดนี้
ไปเลย
สันนิษฐานมาช่วงพันช่วง พันปีที่แล้วเนี่ยเป็นทะเลเป็นเกาะ
เรียกเป็นเกาะ
อืมเป็นทะเลเป็นเกาะ
ที่นี่
ถนนห้องพาทะเลมาเลยเนี่ย
ที่นี่
เอื้อมกับเขาไอ้ ตรงกลางเลย
เป็นนี่ยังเขาเอิ้นหินหยังหินดาด
หินภูคักเลย
หินภู
อืม
นี่สำรวจทางครับพี่น้อง
เออ
เสียทางลาดยางวันนี้
ไฟก็ไม่บ่ไฟเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งงบประมาณครับจริงๆก็จะเฮ็ด
เออทางเอออ้อมข้างกันไฟ เออ
ให้มันนี่งบประมาณจำกัด
เออ
เฮ็ดทางลาดยางก็ต้องมีแผนมีหยังเข้ามา ต้องเฮ็ดคอนกรีตแล้วเฮ็ดลาดยางได้อยู่ติ
ครับ โอ้ทาง
คอนกรีตก็ได้ลาดยางก็ได้ทุนสูง
เลยงบประมาณ อู้หอบผม
เดี๋ยวนี่ทางนี่ทางไม่ประโยชน์เพราะว่าเขามาเอาน้ำไปกิน เออ
บ่ได้มาเอาน้ำไปกิน
น้ำพุนี่ให้บ้านนี่เหรอแถวเถียงให้เถียงหน้ากินนี่เบิด
ไทบ้านไทบ้าน บ่
เออ
โอ้
สี่สิบห้าเมตร เปิดใส่มือไปแก้วไปเลยมันเป็นเคียงเคียงเขากินได้สองสามคืน
สูบมาแต่ตารางแม่นบ่
เออสูงแต่ทาง บ่เดียวเลยเลี้ยงคนแถวนี่แถวให้แถวหน้า
ผ่านการทดสอบแล้ว
เออ
ส่วนมากก็ แถวตีน ออกไปทางฝั่งของไอ้ บ้านอ่างทองก็สิเป็น
เออ
ยางพารา ส่วนทางด้านของโคกกลางนี่ก็ บ่ทันได้ค่อยไปปลูกหยังปลูกมันปลูก เฮ็ดนาเฮ็ดหยังไป
ถนนกัน
ก็ให้ทางนี่ได้ประโยชน์หลาย
ออกไปทางหนองซุมก็สิเป็นทับมังอะติดกับทับมังอะภูไปนี่
กับทับหม้อง
นี่แล้วไฟมันหมายยังสิไรเนี่ยมันแห้งอ่ะนะ
หนองทับมัง อ่างทับมังคือเรื่อง
หากหากหญ้าพวกนี้มันอยู่แค่แค่หินหินหินภูเขาไอ้เด้มันลงลึกเลยมันแห้งเลยบ่เป็นเฟื่องเลย
เนี่ย มันก็สิเคลียร์ได้แต่ยามฝนเนาะ
เออแมน
โอ้แล้วตัวน่ะ
เฮ้ย
อาดอกใหญ่
นั่นดิ
โอ้เห็นแล้วเว้ย
มาหาเซินกินแมงไม้แหล้ว
มันหา
โอ้
บ่แหล้วพวกกระป๋อมพวกหยังแหล้วที่ว่ามันหนีไฟ
โอ
กินซุแนว้แหล้ว เห็นงูกินงูแล้ว
เออ โอ้ยนะครับลงมาฮอดแล้วถ้า
กินหนูกินหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไถนาอยู่คือกันสิมาจอบว่าว่าไถกินหนูเฮา แล้ว
เช็ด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 
เฮ็ดทางคอนกรีตขึ้นมาได้อยู่นี่ ไปเทตามสภาพขึ้นมานะ
แม่นครับ
คือผู้ นี่
แต่เคลียร์ลิงอยู่โอ้เคลียร์ลิงนี่บ่ได้ดอกนะ
คือผู้พระผู้ เออ
มันเคลียร์
สักสามเมตรสี่เมตร
<coughs>
คือทำแสงเพชรนี่
แล้วว่ามีมีพระใหญ่เนาะเฮ็ดพระใหญ่มามาให้เขาเจ้าไหว้คนมาหลายเด้
เออ พระใหญ่เนาะพระใหญ่เขาจะหาเองได้พวกนี่
บรรยากาศได้การ เอาจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
เออ
แล้ว
นี่มันคือทะเลเลยนี่
ทำงานต่อ นี่ครับ
มันคือเป็นเกาะเป็นทะเลเห็นบ่บนหินน้ำท่วมตัวนี่ดีๆจังซี่
น้ำ ใส่อยู่นี่นะครับแต่น้ำ
นี่
โอเคครับ
ออกน้องชุ่มบ่